บอยเด็กหนุ่มอายุ19ปีเขาเรียนจบม .6 และกำลังจะเข้าไปเรียนต่อที่กรุงเทพพ่อครับผมไปก่อนนะครับพอดีว่าลุงมารับแล้วบอยบอกกับผู้เป็นพ่อพร้อมกับเดินไปที่รถของลุงที่จอดอยู่หน้าบ้านและมีผู้เป็นพ่อเดินไปส่งพี่พงษ์ผมฝากลูกชายด้วยนะพี่มีอะไรก็ค่อยๆบอกมันนะบอยมันคนซื่อ บางทีมันก็ไม่ค่อยเข้าใจถ้าเราไม่อธิบายมันซ้ำๆไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันให้เพนช่วยบอกช่วยสอนให้ละกันเพื่อว่าเจ้าบอยจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นงั้นฉันไปแล้วนะเดี๋ยวจะมืดซะก่อนครับพี่ขับรถดีๆนะครับบอยตั้งใจเรียนนะลูกครับพ่อเขาสั่งลูกชายและรถของพิรพงค์ ก็ขับรถพาบอยล้านชายเข้าไปในกรุงเทพเพื่อไปยังบ้านพักของเขาเพื่อตั้งสองมาถึงที่บ้านของพิรพงศ์บอยเดี๋ยวเอาของเข้าไปเก็บเลยนะแล้วก็อาบน้ํานอนได้เลยลุงขอขึ้นไปอาบน้ําก่อนเหมือนกันนี่ก็ดึกมากแล้วครับลุงบอยเด็กหนุ่มบอกกันลุงของเขาและเดินเข้าไปในห้องที่อยู่ชั้นล่างของตัวบ้าน ส่วนห้องของลุงกับป้าสะพ้ยของบอยอยู่ชั้นบนเขาเข้ามาภายในห้องและรีบอาบน้ําแล้วก็เข้านอนทันทีพอรู้สึกเพลียและก็เมื่อเนื้อเมื่อตัวมากรุง่งเช้าชายหนุ่มอาบน้ําเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วรีบไปที่โต๊ะทานข้าวอ้าบอยมาพอดีเลยมาทานข้าวกันด๋ยววันนี้ป้าเพ้นเขาทำกับข้าวไว้ต้อนรับเราหลายอย่างเลยนะ เสียงของลุงบอกว้ที่ลานชายและบอยก็หันไปมองหาป้าสะพ้ยคนใหม่ของเขาที่เพิ่งมาอยู่กับลุงได้ไม่ถึงปีเมื่อเพนนภพาเดินมาที่ทั้งสองคนอ้าวบอยตื่นแล้วหรอจ๊ะเสียงของยิงซาวไว้กลางคนเดินมาที่ทั้งสองและถามลานชายออกไปบอยหันไปมองหน้าป้าสะพ้ยที่เดินมานั่งตรงข้ามทำให้เขาต้องรู้สึกตกใจขึ้นมา เมื่อปาเพนาพาที่เขาคิดต้องดูแก่ดูมีอายุแต่ว่ากลับกลายมาเป็นว่าดูหน้าเด็กหน้าอ่อนกว่าแม่ของเขาด้วยซ้ำชายหนุ่มหันไปมองแล้วก็ต้องนึกยิ้มในใจครับปาเพนเขาตอบรับออกไปพร้อมกับตักข้าวเข้าปากทั้งสามคนนั่งทานข้าวด้วยกันไปอย่างเรื่อยๆบอยถ้ายัางงงเดี๋ยวลุงไปทำงานก่อนนะอยู่บ้านไปก่อน พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วนี่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะถ้าต้องการอะไรก็ถามป้าเขาได้เลยนะครับลุงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับบอยเด็กหนุ่มคนซื่อบอกกับลุงของเขาออกไปพร้อมกับยกจานข้าวเข้าไปเก็บช่วยป้าเพนนภาาหันมองหลานชายแล้วก็ต้องยิ้มออกมาบอยลำบากใจหรือเปล่าที่ไม่อยู่บ้านนี้กับป้า หลอทถามไปที่หลานชายระหว่างที่ยืนล้างจานไม่เลยครับคือผมเกรงใจป้าเพนกับลุงมากกว่านะครับเขาตอบแล้วก็ไปยืนล้างจานช่วยป้าของเขาทำให้เพนนภาญิมอ,อ่อนหลอนเหลือบมองหลานชายร่างสูงหน้าหลอ่อและผิวข,ขาวของเขามันทำให้ผู้หญิงวัยเกือบห้าสิบอย่างเธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นมาทันทีเดี๋ยวล้างจานเสร็จวัก็ไปพักผ่อนเลยนะที่เหลือป้าทำเองก็ได้ ลอนบอกไปที่ลานชายที่กำลังเอามือจุ่มน้ำล้างจานไปเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวผมช่วยป้าล้างจานให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับเขาบอกพลางหันไปยิ้มกับผู้เป็นป้าบ่อยต้องการทำตัวให้คุ้นเคยและก็เคยชินกับป้าของเขาให้มากที่สุดเพื่อที่จะได้อยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจเมื่อทั้งสองล้างจานเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยป้าเพนครับเดี๋ยวผมไปที่ห้องก่อนนะครับถ้าป้าอยากให้ผมช่วยอะไรแล้วก็ เรียกใช้ผมได้ตลอดเลยนะครับเขาหันไปบอกกับผู้เป็นป้าที่กำลังเอาผักในตู้เย็นมาล้างหลอนเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าหลานชายร่างสูงที่ใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นแล้วถ้าป้าเรียกใช้เรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงานละ่ะจะได้ไหมลอนถามชายหนุ่มออกไปทำให้เขาเอามือขึ้นเกาหัวพร้อมกับทำหน้างงป้าหมายถึงเรื่องอะไรครับ เรื่องอื่นงานพิเศษเหรอครับเข้าทามกลับมาที่ป้าด,ด้วยความงงงนันทําให้หลอนนึกคันอยู่ในใจเพราะไม่คิดว่าล้านชายอายุปูนนี้แล้วจะไม่เข้าใจเรื่องที่เธอพูดคือป้าก็หมายถึงเรื่องงานบ้านทั่วไปนไั่นแหละบอยไม่มีอะไรหรอกจ้าไปเถอะไปพักผ่อนได้แล้วหลอนอ้างออกไปทําให้บอยยิ้มครับป้า ชายหนุ่มตอบรับแล้วเดินไปที่ห้องของเขาในทันทีเขาลงไปนอนยิ้มอยู่บนที่นอนพร้อมกับนึกถึงคำพูดของป้าเขาเข้าใจทุกอย่างที่เธอพูดแต่ว่ากแกล้งลองถามออกไปดูเขาคิดว่าอยู่แบบซื่อๆอยู่แบบนี้จะดีต่อเขามากที่สุดอยู่คอยดูลาดลาออกไปก่อนว่ามันจะมีผลต่อเขาไหมถ้าเขายอมออกไปง่ายๆบอยนึกยิ้มอยู่ในใจ เรานึกถึงอนาคตที่ดีและพบวิธีหาเงินที่อยากเที่ยวอยากอะไรกับเพื่อนบ้างเมื่อมาถึงวันที่บอยต้องไปเรียนที่มหาลัยเป็นวันแรกเขาได้ไปพบเพื่อนใหม่ซึ่งใหม,ใหม,ใหม่ที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก,ก่อนมันทําให้เขาอยากรู้และอยากลองกับทุกๆอย่างช่วงเย็นเขากลับมาถึงที่บ้านซึ่งพบป้าและก็ลุงนั่งทานข้าวอยู่พอดีบอย ไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้างแล้วทำไมวันนี้กลับค่าจ่ะฮะพี่รพงศ์ถามไปที่หลานชายที่อยู่ในชุดนักศึกษาซึ่งเดินเข้ามาในบ้านก็ดีครับลุงขอโทษนะครับที่ผมกลับมาช้าเดี๋ยววันนี้ผมไม่ทานข้าวเย็นนะครับพอดีว่าผมทานมาจากมหาลัยแล้วงั้นก็ได้จ้ะไปเถอะไปอาบน้ำพักผ่อนในห้องไปเสียงเพนนภาป้าสะพาย บอกไปที่หลานชายหน้าซื่อของเธอครับผมขอตัวก่อนนะครับเขาตอบแล้วก็เดินเข้าไปในห้องทันทีปล่อยมานั่งคิดนอนคิดถึงเรื่องที่ป้าสะใภ้ของเขาบอกเมื่อวันก่อนเพราะตอนนี้เขารู้สึกต้องการเงินขึ้นมาเขาต้องการที่จะเอาไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนรุ่งเชา้าบอยนั่งทานข้าวพร้อมกันกับลุงและก็ป้าสะใภ้ของเขา ลุงไปทำงานก่อนนะบอยไปเจอกันตอนเย็นนะครับลุงเขาเงยหน้าขึ้นไปบอกกับลุงแล้วก็นั่งทานข้าวต่อเพนนภาหันไปมองตามหลังสามีที่ขับรถออกไปจากบ้านและเขาก็หันมาที่ชายหนุ่มบอยวันนี้กลับดึกอ,อีกหรือเปล่าป้าจะได้อุ่นกับข้าวไว้รอเสียงเพนนภาถามไปที่เด็กหนุ่มทำให้เขาเงยหน้าขึ้นมามอง คือผมน่าจะกลับเย็นๆนะครับเขาตอบระยกจานข้าวไปเก็บบอยเดี๋ยวป้าทำเองก็ได้จ้ะบอยไปเรียนก็ได้นะเดี๋ยวสายหลอนบอกไปที่ลานชายทำให้เขาเดินกลับมาป้าเพนครับว่าไงจ๊ะคือถ้าผมอยากได้เงินเพิ่มคือผมหมายถึงงานพิเศษนะครับป้าผมมีให้ผมทำบ้างไหม เขาตัดสินใจถามป้าสะพยออกไปบอ,อยหมายถึงงานที่ป้าสามารถหายหบอ,อยได้หรือเปล่าจะ๊ะรอนถามกลับไปที่ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ครับงานอะไรก็ได้ผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วตอนนี้ผมต้องการเงินมากและผมก็ไม่กล้าบอกลุงแล้วก็ทางบ้านให้รู้ป้าช่วยผมหน่อยนะครับช่วยผมหางานหน่อยเขาคอร้องออกไป ทำให้เพนนภา,าลุกขึ้นไปยืนใกล้ๆก,กับชายหนุม่มบอยไม่เกี่ยงแน่นะถ้าไม่เกี่ยงอย่างที่ว่าจริงๆงั้นเดี๋ยวป้าจะช่วยเองลอนทำไปที่ลานชายทำให้เขารีบพยักหน้าครับผมทำด้ทุกงานอยู่แล้วครับป้าเขาตอบงั้นตามป้าไปข้างบนได้ไหมป้ามีงานให้เธอทำ ได้ครับเขาเดินตามเพนนภาพาไปข้างบนแล้วก็พาไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องของเธอบอยจ้ะที่ป้าพูดบอยเข้าใจใช่ไหมจ้ะว่าป้าหมายถึงอะไรป้ารู้ว่าบอยก็โตมากแล้วบอยน่าจะเข้าใจที่ป้าพูดรอนทามลานชายออกไปทำให้เขาพยักหน้าผมเข้าใจครับผมโตแล้วผมเข้าใจตั้งแต่ป้าพูดตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วครับ บอยตบออกไปและมองไปที่หน้าผู้เป็นป้าสะพายและก็ต้องนึกถึงสิ่งของที่ตัวเองอยากจะได้และก็ที่ที่อยากจะไปเที่ยวมันเลยพอทำให้เขาต้องยอมทำเรื่องแบบนี้เขายิ้มไปที่เพนนาพาที่กำลังยินคอยเขาอยู่ที่หน้าประตูห้องมันทำให้เด็กหนุ่มอย่างเขาต้องเดินเข้าไปใกล้ๆและก็รีบเปิดประตูพาร่างงามเข้าไปในห้องทันที เขายอมทำทุกอย่างไม่แต่ขายศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อแลกกับเงินเพียงไม่มากที่เขายังไม่สามารถหาได้และเขาสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกและก็เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขา